ที่มีการอบรมแล้ว จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการจัดการเลือกตั้งครับ
การรับหีบบัตรเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้ง และวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้ง ผู้อำนวยการประจำหน่วยเลือกตั้ง กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง ร่วมกันรับหีบบัตรเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้ง และวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้ง ก่อนวันเลือกตั้ง หนึ่งวัน การตรวจนับจำนวนบัตรเลือกตั้ง หนึ่ง นับทีละเล่ม จำนวนและเลขที่เล่ม ตรงกับบัญชีจัดสรร สอง นับทีละแผ่น ในแต่ละเล่ม ว่าครบหรือไม่ ยี่สิบห้า แผ่น ตรวจด้านหน้าและด้านหลังของบัตรผิดปกติหรือไม่ สาม ตรวจว่าทุกแผ่นมีรอยประทับตรายาง คร่อมต้นขั้ว และบัตรเลือกตั้งทุกแผ่น สี่ กรอกรายการจำนวนบัตรเลือกตั้งที่นับได้แต่ละเล่ม ลงชื่อผู้รับมอบบนปกบัตรเลือกตั้ง ขั้นตอนการรับเอกสารบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวนสองชุด ชุดที่หก ใช้สำหรับการหมายเหตุลงคะแนน ชุดที่เจ็ด ใช้สำหรับปิดประกาศหน้าที่เลือกตั้ง การเก็บรักษาบัตรเลือกตั้ง และวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้ง หนึ่ง หีบบัตรเลือกตั้ง และบัตรเลือกตั้ง ผู้มอบหีบบัตรเลือกตั้ง และผู้รับมอบ ลงชื่อกำกับไว้ใต้ฝาหีบบัตรเลือกตั้ง หีบบัตรเลือกตั้ง ให้บรรจุบัตรเลือกตั้งที่อยู่ในถุงพลาสติกใส แล้วปิดหีบบัตรเลือกตั้ง ใช้แบบสถผทสามสิบหก ปิดทับช่องใส่บัตรบนหีบบัตร ใส่กุญแจหรืออุปกรณ์อื่นแทนกุญแจ มัดหีบบัตรด้วยเชือกผูกปมไว้ด้านข้างหีบบัตร สอง
นะครับย้ำตรงนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องสามสิบหกนะครับ ปิดด้วย เทปใสหรือว่ากาวย่นกระดาษกาวย่นก็ได้นะครับตรงนี้แต่ว่าต้องมัด มัดด้วยเชือก
นำหีบบัตรเลือกตั้งไปเก็บรักษาไว้ที่ปลอดภัย
นะครับ
ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วย สุดยอดปลอดภัย การจัดเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ประจำที่เลือกตั้ง ภายหลังรับมอบหีบบัตร บัตรเลือกตั้ง และวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ผู้อำนวยการประจำหน่วยเลือกตั้ง และกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง จัดเตรียมความพร้อมของสถานที่ที่ใช้เป็นที่เลือกตั้งดังนี้ ตรวจดูสถานที่เลือกตั้งว่าอยู่บริเวณใดแห่งใด กรณีที่เลือกตั้งเป็นเต็นท์หรืออาคารโล่ง ต้องมีฉากทึบกั้นหลังไว้ให้เรียบร้อย ตรวจดูความพร้อมของอุปกรณ์ที่ใช้ในที่เลือกตั้ง เช่น โต๊ะ เก้าอี้ สำหรับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง โต๊ะตั้งหีบบัตร โต๊ะตั้งคูหาไว้ให้เพียงพอ จัดที่เลือกตั้งไว้ให้พร้อมก่อนวันเลือกตั้ง จัดที่นั่งของตัวแทนผู้สมัคร หากมีการแต่งตั้ง โดยจัดที่นั่งในจุดที่มองเห็นได้โดยรอบ ขั้นตอนที่สอง ก่อนเปิดการลงคะแนน ก่อนเวลาลงคะแนน หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา จัดสถานที่นั่งให้เหมาะสม และสะดวกต่อการลงคะแนน ตรวจความเรียบร้อยในสถานที่เลือกตั้ง ถ้ามีป้ายโฆษณาหาเสียง ให้นำออกหรือทำลาย จัดประดับหรือติดธงชาติไว้ในที่เหมาะสม ติดบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เอกสารที่กำหนดให้ปิดประกาศหน้าที่เลือกตั้ง คือ ประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้ง ประกาศเปลี่ยนแปลงเขตเลือกตั้งของที่เลือกตั้ง ประกาศเปลี่ยนแปลงที่เลือกตั้ง คำสั่งแต่งตั้งเจ้
สังเกตไหมครับ มันเขาไม่ได้พูดถึงสถผทหนึ่งนะครับ แสดงว่าระเบียบใหม่เขาเดิมเราเราต้องติดใช่ไหมฮะสถผทหนึ่ง นะครับ เอ่อแสดงว่าระเบียบใหม่เขาเขาไม่ต้องปิดเอาไปปิดประกาศหน้าหน่วยนะครับ
เจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้ง
จะไม่มีสถผทหนึ่งครับ
บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งตัวอย่าง จัดติดป้ายทางเข้าออกและป้ายอื่นๆให้เรียบร้อย จัดเตรียมเอกสารแบบพิมพ์ไว้พร้อมใช้ จัดวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับการลงคะแนนเลือกตั้ง ตรวจสอบหีบบัตรเลือกตั้งที่บรรจุบัตรเลือกตั้งว่าเรียบร้อยหรือไม่ เปิดหีบบัตรเลือกตั้งโดยตัดสายรัดให้เก็บไว้แล้วนำบัตรเลือกตั้งออกจากหีบบัตร ตรวจนับจำนวนบัตรเลือกตั้ง และจัดทำประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้ง
อันนี้ก็เอาไว้พรุ่งนี้นะครับลงคะแนนการลงคะแนนในหน่วย เอ่อ เน้นย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับว่า วันรับมอบวัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ถ้าเราติดสามสิบหกนะครับ ไม่ต้องซีลนะไม่ต้องซีล รอบหีบนะครับ เราจะไปซีลตอนไหนรู้ไหมฮะ วันลงคะแนนใช่ไหมครับ วันลงคะแนนนี้เราจะปิดจะเปิดช่องใส่บัตรใช่ไหมซีลแล้วไม่ต้องเซ็น นะครับ เราจะไปเซ็นตอนไหนรู้ไหมฮะเราปิดสามสิบหกอีกตอนนับคะแนนเสร็จแล้วนะครับที่จะเก็บ ถุงบัตรดีบัตรเสียนะครับแบบสิบสามแบบสี่สิบเอ็ดนะครับ ใส่ไปในหีบตอนที่จะนำมาส่งตอนนั้นเราเราถึงจะปิด แบบสามสิบหกเซ็นชื่อ นะครับ ซีล รอบหีบนะครับถึงจะทำครบขั้นตอนตรงนั้นนะพรุ่งนี้จะ มาเน้นย้ำตรงนี้อีกทีนะครับ พรุ่งนี้จะมาเน้นย้ำตรงนี้อีกที เอ่อเดี๋ยวเปิด ให้ดูคำถามนะมีคำถามนะครับ คำถาม เกี่ยวกับเรื่อง ถามเรื่องสมาชิกนะฮะ ถามเรื่องสมาชิกกรณีสมาชิกเนี่ย ต้องมีชื่อนะครับ มีชื่ออยู่ในเขต เขตกรณีสมาชิกคนละเขตนะครับที่เขาถามมาเนี่ย สมาชิก คนละเขตเลือกตั้งเนี่ยถามว่า กรณีย้ายจากเขตหนึ่งมาเขตสองเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นหมายถึงอบตนะย้ายจากหมู่หนึ่ง มาหมู่สองนะครับ แล้วชื่อหมู่ที่สองนี่ไม่ถึงอยู่ไม่ถึงหนึ่งปี นะครับกรณีเพิ่มชื่อเนี่ย จะไปชื่อเพิ่มชื่อในหมู่หนึ่งได้ไหมครับ เขาถามว่า จะไปเพิ่มชื่อในหมู่หนึ่งได้อย่างไรในเมื่อ หมู่หนึ่งกับหมู่สองเป็นคนละเขตเลือกตั้ง นะฮะ ท่านจำไม่นั้นได้ไหมฮะ ถึงอยู่คนละเขตนะครับแต่ว่าเป็นเขตอะไรเดียวกัน เขตนายกใช่ไหมฮะ กรณีเลือกนายก กับสมาชิกพร้อมกัน ใช่ไหม กรณีเลือกนายกกับสมาชิกพร้อมกัน ต้องแยกตรงนี้นะฮะดีๆนะฮะ กรณีเลือกนายกกับสมาชิกพร้อมกันนะฮะ นายกมีสิทธิ์ไหมครับสมมติว่าอยู่เขตหนึ่งเนี่ยเกินหนึ่งปี หมู่หนึ่งเนี่ย นะฮะมีสิทธิ์เลือกนายกแล้วไม่มีปัญหานะฮะ ถ้าจะเลือกสมาชิก มีไหมครับ สมาชิก ของหมู่เก่ามีไหม เอาง่ายๆเขตเทศบาลเนี่ยเทศบาลตำบลมีสองเขตนะฮะ ย้ายจากเขตหนึ่งมาเขตสอง ไม่ถึงปีนะครับ กรณีเรื่องนายก เอ่ออยู่สองเขตเนี่ยรวมกันเกินหนึ่งปีนะเรื่องนายกมีสิทธิ์ไหม
มี
กรณีเลือกเฉพาะสมาชิกเนี่ยสมมติว่าอยู่เขตหนึ่งเกินหนึ่งปีเนี่ย จะไปเพิ่มชื่อในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งได้ไหม ได้ นะครับ เทศบาลเนี่ยจะจะเห็นภาพชัดหน่อย ไปเพิ่มชื่อเลือกสมาชิกในเขตที่หนึ่งได้นะครับ คือเลือกได้ทั้งนายกทั้งสมาชิกเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ย
ต้องเพิ่มก่อนสิบวันอยู่แล้ว
ชื่อนายกเนี่ยมัน
มันก็ต้องเพิ่มก่อนสิบวันอยู่แล้ว
มันจะปรากฏแล้วในเขตสอง
จะไปเพิ่มวันเลือกตั้งไม่ได้เพราะไม่มีชื่อ
นะครับ สมาชิกถ้าจะใช้สิทธิ์เลือกไปปรากฏในเขตหนึ่งนะครับ
เออสับสนเนี่ย
เอ่อ เดี๋ยวไปขอขอเพิ่ม
อืม เพิ่มก่อนสิบวัน
เลือกทั้งนายกทั้งสมาชิกเนี่ย
ได้อยู่เพิ่ม
เขตสอง
ต้องเพิ่มก่อนนะ
เออเพิ่มก่อนเลือกตั้ง
นะครับ อันนี้
ไปเพิ่ม
สิบวัน
ด้านด้าน
วันเลือกตั้ง
ไม่
ธุรการเมื่อ
ไม่ได้นะ
ได้
วันก่อนที่ประชุมปลัดเนี่ยทาง
นี่ก็จะสับสนด้วยเนี่ย
สำนักทะเบียนภาคก็มามาชี้แจงอยู่นะครับ อาจจะทำได้แต่ว่ายุ่งยากนะครับยุ่งยาก ในเรื่องการ
เพิ่มหมายถึงเพิ่มเพิ่มในบัญชี
คีย์ข้อมูล